น้องหลอยอายุจักปีแล้ว
12
ลูกเจ้าว่า12นะ
โดย
เจ้าอายุจักปีเจ้านะ
15
15 ลูก12
โดย โดย
แม่15เจ้า12บ่นางบุญเพ็ง
เออ
โดย
ได้
อ๋อเจ้าอายุ12เนาะ
โดย
แม่เจ้า15
โดย
เจ้ากับแม่นี่ไผเป็นเอื้อยเป็นน้องกัน
แม่
แม่ บ่น้องหลอย เจ้าเป็นเอื้อยน้องบุญเพ็งบ่
โดย
สบายดีและสบายดีสบายดีพี่น้อง มาพบพ่อกับน้องบุญเพ็งอีกแล้วกับน้องบุญหลอย แล้วก็น้องบุญมีเนาะ
โดย
โดย
สบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดีป้าลุง
เออ
น้องบุญเพ็งงามบ่ เจ้าอันไหน งามบ่เจ้านะ งามหรือบ่งาม
บ่งาม
หันเจ้าคืออยู่นะฮะ
บ่งาม บอกดิ
เห็นว่าน้องเจ้านะ แม่เจ้างามบ่
งาม
งาม เจ้าได้จ้ะ
อ้าวนี่
นี่แหละทางนอกกันอย่ามานี้
ดอกนี่กันแน่
คือจีก็เดี๋ยวก็โดด
ค่อยต้องกินอ่ะ ไม่ก็กินดิ ไม่ก็กินดิไม่แกะซะมา
เจ้าจะกิน
กิน
กินได้ไหม
รับแล้วบ่ลูก
รับเลย
นั่งอยู่ในรถพี่น้องกำลังเดินทาง
กำลังเดินทางออกไปเนาะ
ยังบ่ฮอด
น้องบุญเพ็งสิเมื่อน้ำไหนน้องบุญเพ็ง
บ่ได้เมารถแล้ววะ
บ่ เดี๋ยว สิเฮ็ดหยัง
โนโซแต่วันนั้นนายเด็ดโนโซ
ว่าอย่างนั้นนะ
เจ้าบ่ย่านบ่ไปกับข่อย
บ่แล้ว บ่ดี
บ่ย่านบ่เพิ่นถามนะ
ย่าน
เจ้าบ่ย่านเขา
ย่าน
บ่
ระหว่างพ่อกับแม่จะอยู่น้ำไผ ฮะ
แต่พ่อ
โอ้ แสดงว่าติดพ่อมากกว่าแม่
อย่าอันนี้ถือหัวน้องบ่ลิ้นเดี๋ยวมันถือหัวน้องหัวแตกดิ
ยังคืออยู่กับพ่อ
อยู่ไปอยู่
บ่อยากอยู่บ่นะเป็นหยัง
บ่อยู่
เป็นหยังคือบ่อยากอยู่กับแม่
บ่ คอยบ่อยู
อย่าดึงได้ผมน้องนะ
่
สะดุ้งแล้วได้ฮะ น้องรับ
อย่าลูบหัวน้อง บ่อยู่กับแม่คือมานำแม่ซะ คือมานำแม่ ว่าสิอยู่กับพ่อ เมื่อบ่หาสิเมื่อชงนี่ เมื่อบ่ เมื่อบ่
เนี่ยกันในคอย
อ้าวว่าบ่อยู่กับแม่ว่ะ เมื่อกับแม่เจ้าหาแล้ว
เอากินบ่อิ่มบ่จะกินนมแม่จ้ะวะน้ำนมมันบ่หลาย เที่ยวแต่อยากเที่ยวแต่อยาก
มันกินบ่อิ่ม เด็กน้อยกินบ่อิ่มมันก็เลยอ่าน มันอยาก มันงอแงไว้
เอาละ <laughs> อย่าเฮ็ดเอานี่
เจ้าสิ แล้วรู้สึกว่า
จับเอาไว้นี่
อ้าว
ฮะ ไปหัวไปพุ่นรถ
เนี่ยว่าฟังจากน้ำแม่เนี่ยว่า
จอดอยู่ห้านก็รถ
อุบังกันเนี่ยอนุเอ็ดแท้ที่
ว่าหยังเจ้าบ่สิอุ้มน้องนะแม่เจ้าฉีดยานะ
บ่
ไผจะอุ้มจ้ะ
บ่จะเบื่อนั่นแหละ
ให้เจ้าน้อง
ฮะ
ให้เจ้าน้องแก้ว
เนี่ยไปแบบนี้
เอาไว้นี้
เอาไว้ในรถ
แอปดาอันกันนี่เลย
เอาไว้ในรถเขาก็เอาไปแล้วน้องเจ้าเจ้ามาก็บ่เห็นแล้ว เจ้าบ่เอาเจ้าบ่เอา
อ้าว
เอาคือจะไว้ในรถฉัน
กูติดเด็ก
ยังถือมือนะ
ที่
เจ็บ
ตอนโทย
ไทย
ตอนสอยตังลงมาเอานิ้ว
น่ะ
ว่าหยังนะ
มาจาก นำเขา
บ่า
เจ้าบ่แพงบ่แม่นะ ฮะ บ่แพงบ่แม่นะ แพงน้องกับแม่เจ้าแพงไผ สงสัยแพงน้องกว่าบ่แพงแม่ คิดฮอดพ่ออยู่บ่ นางบุญเพ็ง
แม่เฮ็ดผมนมนะ
นางบุญเพ็งคิดฮอดพ่ออยู่บ่
บ่
ฮะ
บ่
เป็นแนวใดคือบ่คิดฮอด ส่งโรงพยาบาลด่วนน้องบุญเพ็งเอ้ยน้องบุญลอย เนาะ แม่นว่าน้องบุญเพ็ง
โดยว่ะ
โดย
นี่แหละพี่น้องเนาะ น้องลอยเมารถบ่หรืออยากนอน
บ่แล้วค่อยสินอน
ไปสินอน
บ่
เคยไป ป้าผัวอยู่บ่
โดย
ไปใช้
ไปใช้ชิโร่
อ๋อบ่แบบว่าตอนตะกี้อะนะ
ตะกี้
เคยเมื่อบ้านแบบว่า เมื่อบ้านหลังอยู่บ่เมื่อบ้านเก่าอยู่บ่
เมื่อ
เมื่อกับผัวหรือว่าเมื่อผู้เดียว
ผู้เดียว กับอีเพ่งค่ะ
อยู่คนจังมือ
สามมื้อ
สามมื้อเลยก็มา
มากลับมา
เมื่อ กินฮอดบ้านบ่
กินฮอดบ้านแล้ว
กูมือนี่ก็อยากเมื่ออยู่บ่
อยากเมื่อ มันมีคนเอาลูกยาก
มันมีคนเอาลูก
โดย
ให้น้องบุญเพ็งเอาบ่น้องบุญเพ็ง
มันสิปลุกบ่
กุ้มน้องบุญเพ็งบ่น้องบุญเพ็ง กุ้มน้องบุญมีอยู่บ่ มันยังติดแขวนะ นี่แหละพี่น้องไอ้อ๋อ อยู่ในรถ ตีนวดนวด จึงใช้เมาส์รถเลยนะคนนี้ เมาส์รถหรือว่า คือโบปากเลย
บ่
ฮะ เป็นยังกินนี่คือปากคือว่าแบบ วันนี้ยาเลย
ยาแล้ว
อย่าปากแน่พี่น้อง ทางน้องบุญเพ็ง
มันเมารถมันไปเบานั่นรถมันเมาเลย
เจ้าใส่เข็มแล้ว ลูกจะได้ใช่ไหม อ๋อ เอา หัวเจ้าบอกมา ฉีดยาอีก2 เข็ม ถามพันเนอร์ใส่ยาคุมได้ใส่พังเข็มได้เลยบ่ ฮะ
บ่แล้ว
ถึงพระได้ใจสีพัง
พังกันไว้เลยบ่
แม่นพังกันไว้เลยบ่น้องลอย
กันกระสุนไว้เลยบ่
มาให้ข้าว
อยากฟังอยู่บ่เข็มนะ
บ่ คอยอยากมันแบบใดเคยเข็ม
ແນວໃດກໍ
ລາວຢ້ານ ລາວວ່າຝັງແບບໃດ.
ໂອ້
ຢ້ານຕັດ <laughs> ເຂົາເອົາຜ່າບໍ່?
ເອົາຜ່າຕັດລາວວ່າ.
ຂ້ອຍຢ້ານ.
ໂອ້ ຢ້ານເຂົາຜ່າຕັດໃຫ້.
ໂດຍ.
ຢ້ານເຂົາຜ່າຕັດໃຫ້.
ກໍບອກບໍ່ຖືກຄືກັນ ບໍ່ເຄີຍ.
ຂ້ອຍບໍ່ເຄີຍໄດ້.
ຄັນວ່າເຄີຍ ຈັ່ງຊິອະທິບາຍຖືກ.
ເຈົ້າຢ້ານ ແຕ່ຄິດຢາກຝັງຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ຫາກຍັງຄິດຢ້ານຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຄິດຢ້ານຢູ່.
ຮູ້ຢູ່ບໍ່ວ່າລາວຝັງເຂັມແນວໃດ?
ເຄີຍໄປຝັງໃຫ້ຜູ້ໃດ.
ຢ້ານວ່າບໍ່ຮູ້ຄືກັນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຮູ້ແຕ່ສັກຢາ ບໍ່ຮູ້ຝັງເຂັມ.
ຕ້ອງຖາມໝໍເພິ່ນເນາະ.
ໂດຍ.
ຝັງເຂັມນີ້ຈະຝັງແນວໃດ?
ເຂົາຝັງໃສ່ໃສ ແຕ່ຝັງໃສ່ແຂນບໍ່?
ຈັກແລ້ວ.
ຄວາມໝາຍວ່າຝັງເຂັມນະ ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ດອກ ເຂົາເຮັດແນວໃດ ເຂົາເຂັມກໍໄປຝັງບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ ອັນນີ້ກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນ.
ຂ້ອຍບໍ່ຮູ້ຄືກັນ.
ຕ້ອງໄປສອບຖາມໝໍພຸ້ນແຫຼະ.
ເອົາເຂັມສັກຢານະ ກໍໄປຝັງໄວ້ບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ ຈັ່ງເອີ້ນວ່າຝັງເຂັມ ມັນເປັນອັນນັ້ນບໍ່?
ນັ້ນແຫຼະ ບໍ່ຈ່ອຍກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນ.
ຂອບໃຈເນາະ.
ນ້ອງຫຼອຍຍັງຄິດໜັກຢູ່ ບອກວ່າເຂົາຊິຝັງແນວໃດເດ້ບັດ.
ເຂົາເຮັດຄືຝັງເຫຼັກນະບໍ່?
ແບບນັ້ນບໍ່?
ຝັງເຫຼັກໃສ່ຂາຄົນຫຍັງແຂນຄົນແບບນີ້ນະ ເຮັດແບບດຽວກັນ.
ຜ່າຕັດອອກນະ.
ແມ່ນ.
ກໍບໍ່ຈັກພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມັນຄືກັນ.
ນ້ອງບຸນເພັງອ້າປາກຈັງປໍແລ້ວບາດນີ້ ປາກບໍ່ໄດ້ບາດນີ້ ເປັນຈັ່ງໃດ?
ດຽວຕ້ອງໄປສອບຖາມໝໍກ່ອນ. ເພາະວ່າເຮົາກໍຢາກຮູ້ຄືກັນນະພີ່ນ້ອງ ວ່າຝັງແນວໃດ.
ແມ່ນ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ຮູ້
ວ່າຊັ້ນ ມັນກໍຊິຂ້ອງໃຈຢູ່ນີ້ແຫຼະ ວ່າເຮັດແນວໃດ
ວ່າຊິເຮັດແນວໃດ ຝັງແນວໃດເນາະ.
ຊິໄດ້ຮູ້ພ້ອມກັນກັບມື້ນີ້ແຫຼະເນາະ ແມ່ນບໍ່ນ້ອງລອຍ?
ຜູ້ເພິ່ນເຄີຍຝັງເພິ່ນອາດຊິຮູ້ກໍມີ.
ຈັບເອົາໄວ້ລູກ.
ນ້ອງບຸນເພັງອາຍຸ 12 ປີ ແມ່ 15.
15 ລູກ 12.
ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂດຍ.
ໂດຍຕິ.
ໂດຍ.
ຖາມແມ່ກັນ ເຈົ້າອາຍຸຈັກປີນະ?
30 ເພິ່ນວ່າ
ຮະ 15. ລູກເຈົ້າເດ້?
12.
ລູກ 12.
ໂດຍ.
ໂອ້ຍ ມັນແຕ່ລະສົດເດ້ເນາະ.
ບໍ່ແມ່ນເຈົ້າເມົາລົດບໍ່ນີ້ນະ?
ບໍ່.
ຕິ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເມົາລົດເນາະ.
ໂດຍ.
ຊິມາອີ່ຫຼີ. ນາງບຸນເພັງນີ້ 12 ອີ່ຫຼີບໍ່ນາງ? ໂດຍ.
ໂດຍ.
ເອີ ໃຜຊິອື 12 ກັບ 15 ລະຫວາ. ພໍ່ເຈົ້າຈັກປີນາງບຸນເພັງ?
30.
30.
ພໍ່ 30 ອີກແລ້ວ. <laughs> แล้วก็พอเรา50
12 ปีอีหลีแล้วจังเฮ็ดเวียกเป็นบ่เลยเนาะ
โดย
ตาพื้นก็ได้แต่หนึ่งเข่าก็เป็น
หนึ่งเขาเป็น
มาเข่าก็เป็น
เป็น
โอ้ ที่แม่นความน้องว่านี่แต่12
เฮ็ดเป็นทุกอย่างบ่มาเข้าเป็นบ่
อืม
หา
อือได้เลยไว้
โด หาพื้นเป็นบ่
เป็น
เป็น
เป็นเฮ็ดกินเป็นบ่
บ่เป็น
เฮ็ดกินบ่เป็น
เฮ็ดกินก็บ่เป็น
เอาน้องเป็นบ่
เป็น
เป็น
อ๋อเอาน้องก็เป็น หาพื้นก็เป็นมาเขาก็เป็นนึ่งเขาเด้
บ่เป็น
บ่เป็น
ฮะ
บ่เป็น
บ่เป็น คิดว่าเฮ็ดเป็นหมด หาพื้นจะไปกับผู้ใด ไปผู้เดียวบ่
ไปคนเดียว
บ่ย่านบ่
สยาม
บ่ยาน
เข้าป่าผู้เดียวก็บ่ย่าน
ตั้งเก่งอีดีนางบุญเพ็งนี่ ไปไกลบ่ผู้เดียวนะ
ง่ายกว่าไปกันนะอันไหนให้มันเจอ
ฮะ
นะอันไหน
ไกลบ่จะไปผู้เดียว ไกลบ่เข้าป่าไปคนเดียวนะ
เอาฝึกมึงหรือเราเออนะไปยันรอไปบอกน้ำง่ายมาตารางมาชาเลีย ตามเตะมันรัง
ทางก็ได้พี่น้องเอ้ยกระบุกกระบม น้องบุญเพ็งกับนางบุญลอย ยังบ่ฮอดโรงพยาบาลอีกพี่น้องเอ้ย
เบิ่งดูหนทางเมืองพุ่นน่ะ
เห็นว่าน้องบุญเพ็งเมือง
โดย
ถ่ายให้ FC เบิ่งแหน่หนทางจะนอนปัจจุบันจับกล้องในใดคือมา
ทางมันเป็นอ่าวเลยพี่น้องเบิ่งด้านหลัง เป็นหลุมเป็นบ่อ
คนขับรถนี่ได้บ่คือมาโยกเยกโยกเยกแล้วก็สิว่าเด้
บ่แม่น
รถคือมาเต้นกระดอแทบปัจจุบัน
เราเต้นระวง น้องบุญเพ็งเต้นระวงเป็นบ่
บ่เป็น
บ่เป็น
แม่จะเต้นเป็นบ่
บ่แล้ว ว่าน้ำลาย
น้ำลายติ
น้ำลายเติบ
ปล่อยให้น้องบุญเพ็งลงไปลอยลอยเป็นบ่น้องบุญเพ็ง ลอยน้ำเป็นบ่นาง
บ่เป็น
บ่เป็น
เจ้าอย่าไปอยู่กับน้ำเด้อ เอา
อืม
เจ็บหมดกระโต ไก่ชีฮอดยังน้องบุญเพ็ง เขาเอิ้นหยังนะน้องบุญเพ็งนะ เอามาทางนี้ติ
<coughs> ไปทางไหนก่อน
จักแล้ว
สิโหลดคลิปก่อนบ่หรือว่า
ก่อน
ไปแทงเข็มแล้วบ่
ก็ไป โหลดนะฮะโหลด
เอาน้ำจะได้ถ่ายที่
ถ่ายอะไรจังโหลด ค่อยนะโหลดแล้ว คนหน่อยนี่ต้องใช้อากาศเย็นนะ มันก็เลยรับสบาย
เย็น
เนาะ
ปล่อยน้ำบุญเพ็งลงนี่ฮู้จักเมื่ออยู่บ่ ฮู้จักทางเมื่อบ่ ฮู้จักเมื่อทางไหน สี่แม่
ทางนั้น
ทางหลังผู้
คนหลายอีหลีนะ
ได้รอนะไป
ต้องรอแพทย์รอหมอพี่น้องเอ้ย
อยู่เฮ้ย
สบายดีนางบุญเพ็ง
สวัสดี
โดย